สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป สิบ ไม้ signature ของ Victor นะ เท่าที่ผมคิดออกแล้วก็พอจำได้นะครับ เพราะว่าคลิปที่แล้วเราพูดถึงว่าไม้ signature ที่เป็นไม้ชื่อรุ่นคนนั้นๆเลยอ่ะมันมีไม่เยอะนะ อันนี้ก็เอามาดูสัก สิบ ไม้แล้วกัน แล้วก็บวกลบนิดหน่อยเท่าที่ผมจำได้นะครับว่ามันมีไม้อะไรบ้างนะ ใครที่จำได้เยอะกว่านี้ก็อาจจะเม้นมาได้นะครับ ซึ่งผมจำได้ไม่หมดหรอก เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ไม้แรกกันเลย ไม้แรกเนี่ยก็เป็นไม้ที่น่าจะเป็นไม้ที่ signature แรกๆเลยนะครับ ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวแรกเลยหรือเปล่านะ แต่น่าจะเป็นตัวที่ดังมากๆณตอนนั้นด้วย แล้วก็ณตอนนี้ก็ยังมีคนตามหาอยู่ด้วยนะครับ ก็คือตัว Victor เจ เจ เอส หรือว่าจังแจซองนั่นเองนะครับ ก็เป็นไม้ในตระกูล เอ็ม เอ็กซ์ นะ ก็มันเป็นไม้ที่แบบออก balance ออก all round อะไรเงี้ย แต่มันก็เน้นบุกได้ดี การ control อะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะครับ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าจังแจซองในช่วงนั้นเนี่ยถือว่า top peak ก็เล่นคู่กับลียองแดในเรื่องเกมบุกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่อนข้าง top peak เลยนะครับ ซึ่งมันเป็นไม้ที่ในซีรีส์ออก balance อะแต่ในคนใช้ที่เป็น เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยก็เอาไปใช้บุกได้นะ ผมก็เข้าใจนะครับว่ามันจะคล้ายๆกับพวก อาร์ สิบเอ็ด อะไรเงี้ยที่พวกเล่นคู่หรือว่าเล่นเดี่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยชอบเอาไปตีนะก็เล่นเป็นเกมบุกได้ค่อนข้างดี ตัว เอ็ม เอ็กซ์ จังแจซองเนี่ยผมก็เคยตีนะ โดยส่วนตัวผมคิดว่าแทบจะเป็นไม้ control เลยนะครับ เพราะว่ามันบุกได้ไหมมันบุกได้นะ แต่มันออกแรงค่อนข้างเยอะมากนะ แล้วก็ไม้เนี่ยมันจะมีความแข็งแถวๆตัวก้านแถวๆ T-joint เนี่ยค่อนข้างเยอะ การ control อะไรต่างๆของหน้าไม้เนี่ยค่อนข้างนิ่งนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นตัวแรกๆที่ใส่วัสดุที่เป็นกราฟีนมานะครับ ซึ่งวัสดุกราฟีนตอนนั้นเนี่ยก็แพงมากๆด้วยนะ ซึ่งก็ยังใส่มาในตัวนี้เหมือนกันนะทำให้ตัวไม้เนี่ยมันเป็นไม้อีกมิติหนึ่งเลยณตอนนั้นนะครับ มันมีไม้ที่เป็นแบบความนิ่งในเรื่องการสปริงอะไรต่างๆก็ค่อนข้างทำได้ดี ในเรื่องของ power ก็ทำได้โอเค speed ต้นเนี่ยค่อนข้างดีเลย แต่แค่ออกแรงค่อนข้างเยอะแค่นั้นเองสำหรับไม้นี้นะ ต่อไปเนี่ยก็ไปที่คู่ของเขาเลยก็ได้นะ ตอนนั้นก็คือตัว Victor Brave Sword ลียองแดนั่นเองนะครับ ก็เป็นไม้ที่ก็คือ Brave Sword นั่นแหละ แค่ผมคิดว่ามันไปเด่นในเรื่องของ character เกมบุกที่มันมากขึ้นนะ ปกติเนี่ยตัวลียองแดก็จะไม่ได้เป็น character บุกอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ ถ้าดูจากไม้เก่าๆอย่างพวก บี เอส สิบสอง หรือว่าอะไรอย่างนั้นนะหรือว่าพวก บี เอส ศูนย์เก้า เนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นไม้ที่เน้นไปในทางบุกอยู่แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าตัว บี เอส ลียองแดเนี่ยก็เน้นไปในทางบุกมากขึ้น เขาใช้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าจะเป็น สาม ยู หรือว่ากี่ ยู นะ แต่ถ้าเทียบกับ บี เอส สิบสอง ที่มันเป็น สอง ยู เนี่ย ถ้าเป็น บี เอส ลียองแด สาม ยู ผมคิดว่าสบายขึ้นนะครับ แต่ถ้าคนทั่วไปใช้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็น character ไม้บุกที่ตีไวได้ แล้วก็ในเรื่องของ bouncing เนี่ยค่อนข้างเด่นมากๆ ไม้หนึ่งด้วยนะครับ อันนั้นก็เป็น character ของตัว Victor บี เอส ลียองแดนะ ต่อมาก็ขยับไปที่คู่ลียองแดเลยแล้วกัน เออผมไม่เรียงนะ จะได้ไปแบบให้มันแบบเออเรื่อยๆ นั่นก็คือตัว Victor Jet Speed ยูยอนซองนั่นเองนะครับ ก็เป็นคู่ใหม่ของลียองแดนะ ซึ่งยูยอนซองเนี่ยก็ถามว่าเป็นสายบุกไหมก็บุกแหละ แล้วก็ speed ด้วย ไอ้ตัว Victor เจ เอส วาย วาย เอส เนี่ยผมก็เคยตีนะ ถ้าใครดูเพจแรกๆ หรือว่าย้อนไปดูโพสต์แรกๆเลยก็ได้ เป็นไม้ที่ผมเอามารีวิวด้วยนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ผมค่อนข้างมีความชอบนะ แล้วก็มีความไม่ชอบด้วยเหมือนกัน เพราะว่าในเรื่องของความเป็น jet speed อ่ะ อันนี้มันเป็น jet speed ถามว่ามันไวไหมมันไวนะครับ จุดเด่นในเรื่อง ความไวเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็ในเรื่องของการส่งแรงเรื่องของการสปริงต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมากเลยนะไม้เนี่ยแต่ในเรื่องของการบุกอ่ะผมคิดว่ามันไม่ค่อยมันแค่นั้นเอง แต่ถามว่าลูกที่บุกหรือว่าลูกที่ตีออกไปเนี่ยดีไหมค่อนข้างดีนะครับ Impact อะไรต่างๆเนี่ยดีขึ้นกว่า บี สิบสอง นะ โดยเฉพาะเรื่องของ speed ต้นอะไรเงี้ยดีกว่า บี สิบสอง ค่อนข้างมากนะครับสำหรับไม้นี้นะแค่ใน feel ตอนตีเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกว่ามันกระแทกกระทันหรือว่ามันแบบตีได้มันอะสำหรับไม้นี้นะก็เลยขายไปนะตอนนั้นนะครับซึ่งจริงๆชอบสีด้วยนะไม่น่าขายเลยนะครับ <laughs> มีแต่รูปเก่าๆที่แบบถ่ายจากโทรศัพท์เก่าๆไว้ให้ดูนะนะตอนนี้ก็คือโพสต์แรกๆของเพจนั่นแหละที่เป็นแบบรีวิวตอนพิมพ์อยู่หรือว่าอะไรเงี้ยก็เป็นไม้ที่ผมค่อนข้างชอบแล้วก็คิดถึงไม้หนึ่งนะครับถ้ามีโอกาสก็อาจจะหาซื้อมาแล้วก็เก็บไว้นะต่อมาเนี่ยเราขยับไปที่คู่เหมือนกันเป็นไม้คู่เหมือนกันแต่อันเนี้ยก็เหยียบออกจากคู่ลียองแดแล้วก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่เหรียญทองโอลิมปิกเลยนะก็คือ Victor Jet Speed Nasser นะครับแล้วก็ตัว Victor Jet Speed Ahmad นะซึ่งสองตัวเนี่ยเป็น Jet Speed เหมือนกันคล้ายๆกับตัว Jet Speed วาย วาย เอส เมื่อกี้เลยแต่ตัว เจ เอส Nasser เนี่ยมันเน้นในเรื่องของการ control มากกว่านะครับในเรื่องของความแม่นแล้วก็ในเรื่องความคล่องตัวอะไรเงี้ยมากกว่าซึ่งไม้ของ เจ เอส Nasser เนี่ยผมคิดว่าเป็นไม้ control ที่เป็นไม้สาย speed ที่ control ได้ค่อนข้างดีอ่ะเออการ control อะไรต่างๆได้ค่อนข้างดีแล้วก็ออกแรงอะไรต่างๆเนี่ยได้ไม่ยากด้วยถ้าไม่ได้เล่นในเรื่องของ power อะไรต่างๆนะครับการ control ไปทั่วคอร์ตรวมถึงความคล่องตัวในการคว้าลูกความเป๊ะหรือว่าความแม่นยำในการใช้งานเนี่ยผมคิดว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะสำหรับตัว Victor Jet Speed Nasser นะครับต่อมาก็เป็นตัว Jet Speed Ahmad ก็คือคู่ของ Nasser นั่นเองนะไม้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของ speed ต้นในเรื่องของ power อะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็เน้นเรื่องความคล่องตัวความไวการเล่นลูกจุกจิกอะไรเงี้ยถ้าพูดง่ายๆก็คืออาจจะคล้ายๆ Hendra Setiawan นะครับแต่ผมคิดว่าไม้เนี่ยมันเน้นในเรื่องของ power ที่เป็น speed ปลายขึ้นมาหน่อยนึงด้วยนะเออแต่จุดเด่นของมันเท่าที่ผมตีเนี่ยผมคิดว่าจุดเด่นเรื่องของ speed ต้นเนี่ยค่อนข้างดีกว่านะครับแล้วก็เป็นจุดเด่นที่ค่อนข้างเด่นด้วยนะอืมสำหรับไม้นี้นะ speed ต้นเด่นมากนะครับลูกพวกเคาะๆหรือว่าอะไรเงี้ยค่อนข้างเด่นต่อมาก็เป็น Victor Brave Sword ลีฮุนอิลแล้วกันก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างสวยนะครับผมยังซื้อเก็บไว้เลยยุคนั้นเนี่ยตัวลีฮุนอิลเนี่ยก็ค่อนข้างดังนะอันนี้ก็เป็น Brave Sword สำหรับตีเดี่ยวนะครับถามว่ามันบุกหนักขนาดนั้นไหมผมว่าก็ไม่ค่อยนะความสามารถโดยรวมเนี่ยมันจะออกเป็นไม้ balance มากกว่าแล้วก็อาจจะคล้ายๆพวก บี เอส สิบเอ็ด อะไรอย่างนั้นนะ <laughs> เออผมคิดว่างั้นนะถามว่าบุกหนักไหมก็โอเคอยู่นะครับในการเล่นคู่แต่เรื่องของความคล่องตัวต่างๆก็ยังโอเคอยู่ในเรื่องการ control ก็ทำได้ดีนะสำหรับตัว บี เอส ลีฮุนอิลนะถ้าเทียบกับไม้สมัยนี้มันก็จะเป็นประมาณไหนเหรอผมคิดว่ามันเป็นประมาณพวก เก้าสิบ เค หรือว่า เก้าสิบ เค ทู อะไรประมาณนั้นนะแต่มันเป็น frame สไตล์ Brave Sword ไงในเรื่องของสวิงเรื่องของความคล่องตัวอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มากกว่าอยู่แล้วนะครับก็ค่อนข้างตีสนุกนะสำหรับไม้นี้นะสำหรับใครที่คิดว่าตัว Brave Sword มันสบายไปหรือว่าอะไรเงี้ยไม้เนี่ยค่อนข้างตีได้สนุกเลยต่อมาก็เป็นไม้ที่ผมเคยตีนิดหน่อยนะครับไม่ได้ตีเยอะนะแต่รู้สึกว่ามันเป็นไม้กลางๆมากกว่าก็ในเรื่องความไวแล้วก็ในเรื่องของการตีอะไรผมคิดว่า character มันไม่ค่อยเด่นมากนะมันเป็นไม้แบบก้านกลางทำอะไรได้แบบกลางๆหมดเลยอะตบก็กล ลางๆ ดาดก็กลางๆ ไม่ได้คิดว่าพุ่งมากอะไรเงี้ยแต่มีความคล่องตัวค่อนข้างโอเค ก็คือตัว Victor Aura Speed ไคยุนนั่นเองนะครับก็เป็นไม้ที่มีชื่อเลยนะก็คือชื่อไคยุนนั่นแหละหลายคนก็น่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคู่ของฟู่ไห่เฟิงนะก็จะเน้นในเรื่องของการดักลูกเลยในเรื่องของการเล่นจังหวะมากกว่านะซึ่งไม้เนี่ยผมตีตอนนั้นนะผมรู้สึกว่าผมจะคิดเทียบกับตัว เอ็น เจ็ด ภาคแรกนะมันไม่ได้เหมือนกับ เอ็น เจ็ด ภาคแรกอะไรขนาดนั้นนะครับไม้เนี่ยมีความ bouncing หรือว่าในเรื่องของความล้นอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่า เอ็น เจ็ด นะแต่เรื่องความคล่องตัวผมคิดว่า เอ็น เจ็ด ก็ยังคล่องตัวกว่าอยู่ดีไม้นี้มันถึงแม้ว่ากลางๆเนี่ยมันอาจจะออกหน่วงหน่อยๆด้วยนะครับสำหรับตัว Victor Aura Speed ไคยุนนะครับต่อมาก็จะเป็นสามไม้ที่ผมไม่เคยตีเลยนะหรือว่าแทบจะไม่เคยเห็นเลยก็ได้น่าจะเคยเห็นแหละแต่ไม่เคยตีบางไม้ก็ไม่เคยเห็นเลยผมก็จะบอกแต่ชื่อให้ฟังแล้วกันนะครับก็คืออันแรกเนี่ยเป็นตัว Victor Jet Speed เบานะก็เป็นไม้ของเบาชุนไหลนะครับซึ่งถือว่าเป็นชายเดี่ยวที่เป็นคู่แข่งของดินตันนะตอนนั้นเลยนะถือว่าเล่นได้ดีมากแล้วก็ retire ไวด้วยนะครับอีกอันนึงเนี่ยก็เป็น พี เค ดองนะอันนี้ผมก็ไม่ได้รู้ประวัติอะไรของเขาเหมือนกันนะครับก็น่าจะเป็นนักกีฬาจีนที่ชื่อดังคนหนึ่งแหละนะผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะแต่เคยเห็นผ่านๆตาในเรื่องของชื่อไม้นะอีกไม้นึงเนี่ยจริงๆเคยตีมาบ้างนิดหน่อยนะครับแต่เคยตีเล่นนะไม่ได้สังเกตอะไรเยอะนะก็เลยบอก character อะไรได้ไม่เยอะแล้วก็จำไม่ได้ด้วยนะครับก็เป็นไม้ Victor ที่ไม่ได้เอาเข้าไทยแต่ก็เป็นไม้ที่มีสีสวยแล้วก็มีอะไรต่างๆที่น่าสนใจค่อนข้างเยอะนะก็คือตัว Victor Aura Speed ดีจุนฮุยนั่นเองนะครับดีจุนฮุยเนี่ยก็เป็นคู่ของหลิวยูเฉินถูกป่ะก็เคยเป็นมือหนึ่งมาก่อนด้วยนะครับเท่าที่ผมจำได้ก็น่าจะเป็นไม้ที่มีความคล่องตัวนะ concept ง่ายๆเท่าที่ผมนึกออกตอนนั้นน่ะมันคล้ายๆกับตัว เจ็ดสิบ ที่มันเปลี่ยนหน้าไม้เป็นตัว Aura Speed เก้าสิบ เค ภาคสองอ่ะเออแค่นี้เลยเท่าที่ผมจำได้นะซึ่งตัวไม้จริงก็ค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็อีกไม้หนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นไม้ที่ออกมาล่าสุดเลยนะก็คือตัว Victor ที เค ที ที วาย นะครับช่วงนี้พูดแต่ Victor ที เค ที ที วาย เลยนะเพราะว่ามันมีคลิปที่มันต่อเนื่องกันมาหลายคลิปนะก็เป็นไม้อย่างที่บอกครับมันเป็นไม้ออราวมากกว่านะในมุมมองผมนะแล้วก็เน้นในเรื่องของการ control เน้นเรื่องของการแรลลี่การตีง่ายอะไรเนี่ยในเรื่องของ power ผมว่าก็โอเคประมาณนึงแต่อาจจะไม่ได้บุกจ๋าหรือว่าชูฉาเท่ากับไม้บุกณปัจจุบันนี้แค่นั้นเองนะครับในเรื่องของการเอาลูกลงไวเล่นเรื่องของ speed ต้นในเรื่องการ control การแรลลี่การออกแรงง่ายมากกว่านะสำหรับไม้นี้นะแล้วก็อีกไม้นึงเนี่ยเป็นอีกไม้ที่เคยตีแล้วก็เป็นไม้สุดท้ายที่ผมนึกออกแล้วแล้วก็เป็นไม้ที่คนไทยหลายคนน่าจะรู้จักนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างผมคิดว่า Victor ให้เกียรติกับนักกีฬาไทยค่อนข้างมากนะไม้เนี่ยเป็นไม้ที่ไม่ใช่ชื่อจริงไม้เดียวนะครับในไม้ signature ต่างๆนะเป็นไม้ชื่อเล่นก็คือ Victor Hyper Nano X Man นั่นเองนะก็หรือว่า Victor เอช เอ็กซ์ Man ของพี่แมนบุญศักดิ์โพสนะของเรานั่นเองนะครับก็เป็นไม้ที่สีไม้ก็เห็นเลยนะก็คือออกแบบตามธงชาติไทยหรือว่ามีลายธงชาติอะไรอย่างนี้เลยนะก็เป็นไม้ที่ signature ของคนไทยน่าจะไม้แรกแล้วก็ไม้เดียวของ Victor นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่แมนก็มีไม้ signature ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับรวมไปถึงโกเซนที่เป็นโกเซนบุญศักดิ์เลยนะซึ่งตอนนั้นพี่แมนก็อยู่อันดับต้นๆนะครับก็เก่งมากๆนะตัว เอช เอ็กซ์ Man เนี่ยผมคิดว่า มันก็เป็นไม้สไตล์พี่แมนอะเป็นไม้ที่เน้นเรื่องการ control เน้นออก balance อะไรเงี้ยมากกว่า น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างตีง่าย แล้วก็ค่อนข้างโอเคที่สุดแล้วมั้ง ถ้าไม่รวมกับตัวบนๆนะ ในสายพวก Hyper Nano X อะถ้าเป็นตัวที่ผมคิดว่าโอเคที่สุดใน Hyper Nano X ก็น่าจะเป็น เอช เอ็กซ์ เก้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว เอช เอ็กซ์ เก้าเก้าศูนย์ นะ แต่ไม้ range เนี่ยผมคิดว่าไม้ของพี่แมนเป็นไม้แบบกลางๆอะไม้เนี่ยเป็นไม้แบบสไตล์คล้ายกับ อาร์ค สิบเอ็ด นะครับ แต่ผมคิดว่าไม้นี้จะออกแรงอะไรต่างๆ ได้ง่ายกว่าตัว อาร์ค สิบเอ็ด หน่อยนะ ตัวเก่าอะนั่นแหละก็ตามสไตล์พี่แมนอะจะออกเป็นไม้แบบ control หน่อยๆ มากกว่านะกลางๆ balance กลางๆทุกอย่างแบบแท็กกลางๆไปหมดเลย ถ้าให้พูดผมนึกถึงอะไรอ่ะผมนึกถึงคัมปูเฮกซากอนสำหรับไม้นี้นะตัวที่พี่แมนเคยใช้เหมือนกันนั่นแหละแต่ตัวเนี้ยผมว่ามันมีความ smooth แล้วก็มีความสบาย มีการ control แรงต่างที่ค่อนข้างโอเคกว่าแค่นั้นเองนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับรวมไม้ signature ของ Victor เท่าที่ผมนึกออกนะครับว่ามันมีไม้อะไรบ้างนะก็ตอนแรกก็จะเอามา สิบ ไม้ แต่ก็จริงๆก็เขียนเขียนไว้ก็นึกออกประมาณ สิบสอง ไม้นะครับใครที่จำไม้อื่นได้ก็ลองเม้นมาบอกดูนะครับส่วนคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะไม่มีอะไรมากพาไปดูไม้ signature เก่าๆแค่นั้นเองคลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ